นะคะอนุเจ้าเก่าค่ะ ทยอยใช้สินค้านะคะ แล้วมันประทับใจสุดฤทธิ์มากเลยนะคะ ก็ทนไม่ได้ที่ต้องมาบอกต่อ ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานง่ายๆ หรือ Neatly Home แล้วเนี่ยนะคะ เป็นน้ำยา อเนกประสงค์ที่ทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาติเหมือน อี เอ็ม นะคะ เป็นสารสกัดจากน้ำส้มสายสายชูเรานี่แหละนะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยรักษาสิ่งแวดล้อมทำอะไรได้บ้าง หนึ่งล้างจานค่ะ ล้างจานนี้หยดใส่ฝานะคะ แล้วก็ใส่ผสมน้ำล้างไปจนกว่าจะหมดละค่ะ เป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าหนึ่งฝาเนี่ยนะคะ เพราะเข้มข้นมากนะ สองล้างแช่ผักล้างผักสะอาดไม่ต้องไปซื้อเครื่อง ล้างผักมาเลย ด้วยการใส่น้ำหนึ่งกระมังเอาผักลงไปวันนั้นนะคะ จะกินไอ้ตัวถั่วพลู เราก็ลองเลยค่ะ ตัดหัวตัดท้ายล้าง แล้วก็เอาเนี้ยใส่หนึ่งกระมัง หยดลงไปนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ จากนั้นล้างมันก็จะเป็นฟองนะคะ นิดนิด จากนั้นก็ล้างน้ำสะอาด ผักทั้งสดทั้งกรอบอ่ะ กว่าจะจานเข้าตู้เย็นไว้สดกรอบมาก ล้างผักนะคะ เสร็จแล้วอยู่ในครัวใช่ไหมคะ เราก็ล้างทำความสะอาดซิงค์หลังจากล้างจานเรียบร้อย อุ๊ย ทำไมมันเงามาก ล้างไปถึงกระเบื้องนะที่ ทำครัวมันก็เหนียวค่ะ เอาแค่ผสมนิดๆเช็ดด้วยฟองน้ำไม่ต้องออกแรงเลย เครื่องไมโครเวฟ เครื่องต้มน้ำหม้อข้าวที่มันเป็นคราบเหนียวๆออกเรียบ จากนั้นค่ะ ใครมีปัญหาที่สุดคือเตาแก๊สจะทิ้งอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามีแต่คราบดำคราบเหนียว เอาหัวมันเลยนะคะ แล้วก็ทาไปทิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาที จากนั้นนะคะ เราก็เอาฝอยขัดหม้อขัด แล้วก็ลูบด้วยฟองน้ำเช็ดสะอาด โอ้โห ได้เตาใหม่ค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินอีกพันกว่าบาท ล้างรถได้ ถูพื้นค่ะ มดก็กลัวค่ะ ถูพื้นนี่หยดลงไปครึ่งฝาค่ะ แล้วก็ได้น้ำหนึ่งถังเช็ดทั้งบ้านเหมือนกัน สะอาดหอมแล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นสุดยอดคุณคงคิดว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรนี่คงจะแพงมากเลยใช่ไหมคะ เพราะใช้ได้เป็นปี คุณประหยัดน้ำยาล้างรถ น้ำยาเอ่อ ฟอกขาว น้ำยาล้างจาน น้ำยาขัดพื้นนะที่เราเรียกว่าเป็ดหรืออะไรต่างๆ คลีนฟอร์ทั้งหลายไม่ต้องซื้อค่ะ ตัวนี้ ยังสามร้อยกว่าบาทคุ้มไหมอะคะ ฟังแล้วยังอยากได้ละสิเนี่ย ใครไม่มีไว้ที่บ้าน ถือว่า ผิด <laughs> นะคะงั้นแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวน้ำยาล้างจานค่ะ